สวัสดีเกมเมอร์ชาวไทยทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้อยู่กันในเกม The Seven Deadly Sins Origin หรือว่าเรียกภาษาไทยง่ายๆก็คือ 7บาป Origin นะฮะ ในคลิปนี้มารีวิวภาพรวมตัวเกม 7บาป Origin ในช่วง Closed Beta กันนะครับว่ามีอะไรบ้าง ตอนที่เกมเปิดจริงวันที่ 28 มกราคมปีหน้าเนี่ยจะได้มีแผนในการเล่นนะฮะ ก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมและก็ล็อกราคาถูกและประหยัดก็ขอฝากร้านเติมเกม Pay to Win Top Up ด้วยนะครับ เติมถูกกว่าเติมเองนะครับ สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ Line หรือว่า Facebook ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ก่อนเติมซื้อแพ็คอย่าลืมกรอกโค้ด GGCS เพื่อเป็นการสนับสนุนสตรีมเมอร์ด้วยนะครับ เรื่องแรกที่จะพามาดูกันก็คือรูปแบบการโจมตีของเกม 7บาป Origin อันนี้เป็นตัวอย่างตัวละครทิสตันนะครับ นี่ก็เป็นการโจมตีปกติ ซึ่งมันก็จะมีการ combo การโจมตีด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโจมตีแบบพิเศษ แล้วก็การโจมตีโดยการใช้ skill นะครับ ถ้าเล่นในคอมก็จะเป็นการกดตัว E แล้วก็ skill ultimate นะครับ ถ้าเล่นในคอมก็จะเป็นการกดตัว Q ลองมาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งกับตัวละครทีโอเลนะครับที่เป็นธาตุไฟเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกติที่มีการ combo นะครับ แล้วก็การโจมตีแบบพิเศษโดยการคลิกเมาส์ขวา ส่วนนี้เป็น skill ตัว E นะครับ ก็จะเป็นการใช้มังกรพ่นไฟ จะมี2 step นะครับ จะมีพ่นไฟเบาๆก่อนช่วงแรก แล้วก็พ่นไฟหนักๆในช่วงท้าย และสุดท้ายก็คือ skill ulti นะครับ แต่ละตัวละครก็จะมี ulti หรือว่า skill ตัว E ที่แตกต่างกัน ซึ่งการจัดทีมผจญภัยจะจัดได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็สามารถนำมาจัดแล้วก็สลับตัวละครเมื่อต่อสู้กับบอสหรือว่าตัว monster ต่างๆ ได้นะฮะ ซึ่งเท่าที่ผมลองเล่นมาในช่วง closed beta ยังไม่เห็น Perfect Dodge จากการหลบการโจมตีของตัว monster นะครับ แต่ว่าก็สามารถใช้การสลับตัวละครเพื่อทำการหลบการโจมตีได้นะฮะ ซึ่งจะมีเอฟเฟกต์พิเศษจากการสลับตัวละครด้วยนะครับ ดูที่ลูกไฟที่อยู่ด้านหน้าของไอคอนตัวละคร เนี่ยนะครับ อย่างตอนนี้ลูกไฟมันมีแสงขึ้นมาแล้วนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดสลับตัวละครเนี่ยจะได้เอฟเฟกต์พิเศษด้วย ส่วนนี้ก็เป็น ulti ของตัวกีล่านะครับที่จะมีการแปลงร่างแล้วก็โจมตีรัวๆเลยนะฮะ ระยะเวลาในการแปลงร่างก็ดูที่หลอดข้างๆตัวละครกีล่าได้เลยนะฮะ โดยในแต่ละครั้งที่เราสามารถกำจัดบอส field ได้นะครับ มันจะมีกล่องลูกบาศก์ขึ้นมานะฮะ ซึ่งถ้าเราจะรับรางวัลจะต้องใช้ตัวกุญแจด้วยนะครับจำนวน 5 ดอก หรือเรียกง่ายๆคือเป็น stamina ในการกดรับรางวัลแต่ละวันนะครับ คล้ายๆเกม Action RPG ทั่วๆไป โดยนอกจาก skill การโจมตีแล้วนะครับ ในบางตัวละครจะมี skill พิเศษที่เอาไว้ใช้ในการสำรวจโลกได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น skill กดตัว R ของ ทีโอเรจะเป็นการดึงเถาวัลย์ขึ้นไปด้านบนนะครับ เพื่อเก็บไอเทมที่เรากระโดดไม่ถึงนะครับ หรือว่าไอเทมที่อยู่สูงๆ หรือว่า skill พิเศษตัว R ของกีล่าจะเป็นการปา fireball ไปใส่เป้าหมายนะครับ ทีนี้จะมี skill พิเศษของตัวเกียร์มอที่เราสามารถนำมาใช้ในการเดินทางในโลก Open World ได้นะครับ skill ตัว R ของเกียร์มอจะเป็นการกลิ้งค่อนข้างไวเลยนะครับแล้วก็ไม่ชน monster ต่างๆด้วย ยังไม่แน่ใจว่าเป็น bug ในช่วง closed beta หรือเปล่านะครับที่กลิ้งแล้วไม่โดน monster หรือว่าถ้าเป็นการเดินทางทั่วๆไปก็จะเป็นการวิ่งปกตินะครับหรือว่าการขึ้นขี่ตัวสัตว์ขี่ซึ่งเราสามารถเรียกสัตว์ขี่ออกมาใช้ได้โดยการกดตัว L ในคีย์บอร์ดนะครับถ้าเกิดใครเล่นในคอม PC เดิน quest ในเรื่องตัวเกมจะแจกหมูฮอกมา1ตัวนะครับ หรือว่าตอนกระโดดลงมาจากที่สูงนะครับก็จะมีตัวของ glider ที่เราสามารถขี่แล้วก็ล่อนลงมาที่ด้านล่างได้ ซึ่งถ้าจะรีบลงไปที่พื้นก็สามารถกดโจมตีแล้วพุ่งลงไปได้เลยนะฮะ เดิน quest ในเรื่องในช่วงแรกตัวเกมจะมีแจก glider มา1อันนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับจะสามารถเปลี่ยน glider เป็นนกต่างๆได้ด้วยนะฮะ ต่อมาจะเป็นไกด์ในการเปิดเสาวาร์ปในโลก Open World นะครับซึ่งก็คล้ายคลึงกับเกม Action RPG ทั่วๆไปเลยนะครับ ใน World Map ก็จะมีโชว์ไอคอนรูปเสาอยู่นะครับถ้าเราเดินไปที่จุดเสาวาร์ปเนี่ยก็จะเป็นการเปิดเสาวาร์ปแล้วก็สามารถวาร์ปมาที่จุดนี้ได้ทุกเมื่อเลยนะฮะรวมถึงการเปิดเสาวาร์ปจะเป็นการเปิดรายละเอียดของแผนที่ด้วยนะครับ หน้าตาของเสาวาร์ปก็จะเป็นประมาณนี้นะครับจะมีออร่าแสงสีฟ้าพุ่งไปด้านบนท้องฟ้าซึ่งในช่วงแรกควรรีบมาเปิดเสาวาร์ปนะครับเพราะว่านอกจากจะเปิดแผนที่แล้วยังได้ EXP ของ World Level ด้วยพอ World Level Up นะครับก็จะได้รับตัวของ Memory Star เอาไปกดกาชาได้นั่นเองนะครับ ต่อมาตรงนี้จะเป็นไอคอน puzzle ต่างๆให้เราแก้นะครับเพื่อรับของรางวัลจากการเปิดหีบ มันจะเป็นแท่นหินแบบนี้นะครับให้เราเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วกดตัว G เพื่อดึงพลังงานเข้ามานะครับ จากนั้นเราก็นำพลังงานเหล่านี้ไปทำการเคลื่อนย้ายวัตถุได้นะครับอย่างรอบนี้ผมจะย้ายตัวแท่นนี้ไปใกล้ๆตัวดอกไม้นะครับเพื่อให้มันยิงพลังงานเนี้ยโดนตัวดอกไม้ที่หมุนๆอยู่ ซึ่งแท่นพลังงานสีเขียวก็ต้องใช้ตัวละครธาตุลมในการตีนะครับเมื่อตีจนหลอดกลมๆเต็มนะครับตัวของดอกไม้ก็จะมีการหมุนแล้วมีลมขึ้นมานะครับไอ้ตรงนี้บังคับยากนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เราจะบินขึ้นมาที่ด้านบนเถาวัลย์แล้วก็จะมี puzzle ต่อไปหรือว่าสามารถเปิดหีบได้เลยก็มีเหมือนกันนะครับอย่างนี้ก็คือต้องใช้ตัวละครธาตุไฟตีแท่นอันนี้นะครับเพื่อทำการยิงระเบิดไปที่ตัวหีบที่มีเถาวัลย์ล้อมรอบอยู่นะครับ ตัวแท่นมันยิงลูกไฟทำลายเถาวัลย์ที่หีบแล้วนะครับก็สามารถเปิดหีบได้แล้ว อย่างไรก็ตามในโลก Open World ของตัว7บาปเนี่ยก็มีบางหีบที่สามารถเปิดได้เลยนะครับไม่ได้มี puzzle อะไรแต่ว่าจะเป็นหีบสีน้ำตาลระดับต่ำเท่านั้น ส่วนหีบบางอันก็จะมีโซ่สีแดงล้อมรอบอยู่นะครับจะต้องทำการกำจัด monster เพื่อทำการปลดโซ่แล้วก็ไปเปิดหีบได้นะครับ จะเห็นว่าตัวหีบสีน้ำตาลเนี่ยเวลาเปิดได้ Memory Star เพียงแค่5เม็ดเท่านั้นนะครับซึ่งสามารถนำไปกดกาชาได้ พามาดู puzzle ที่ได้หีบระดับสีเงินกันบ้างนะครับตัวดอกไม้ไม่ได้มีตัวเครื่องยิงธาตุลมนะครับก็ต้องใช้ตัวละครธาตุลมตีเอาเองเพื่อ trigger ให้ตัวดอกไม้เนี่ยพ่นลมออกมานะครับจะได้บินขึ้นไปบนประภาคาร โดยหีบที่อยู่บนประภาคารจะเป็นหีบเงินนะครับจะได้ของค่อนข้างดีประมาณหนึ่งอย่างตัว Memory Star ได้ประมาณ 50 เม็ดนะครับเอาไปสุ่มกาชาหาตัวละครหรือว่าสุ่มหาอาวุธก็ได้ ตรงซ้ายบนหน้าจอก็เป็น Memory Star เหมือนกันนะครับสามารถกระโดดไปเก็บได้ พามาดู puzzle ที่ได้กล่องทองกันบ้างนะครับ อันนี้ต้องซ่อมแซมเสาที่กระจัดกระจายอยู่นะครับโดยการใช้ตัวพลังงานสีม่วงกดตัว G ที่เสาเพื่อเปลี่ยนพลังงานเป็นสีม่วงก่อนนะครับ จากนั้นก็เดินไปที่ชิ้นส่วนกระจัดกระจายอยู่นะครับแล้วก็กดตัว G จากนั้นเล็งไปที่ชิ้นส่วนให้ครบทุกชิ้นนะครับตามขีดที่ขึ้นมาด้านล่างหน้าจอนะฮะตัวอย่างของผมก็จะมีทั้งหมด7ชิ้นนะครับต้องเล็งให้ครบ พอครบแล้วนะครับถ้าเล่นในคอมก็กดคลิกซ้ายเพื่อ restore ได้เลยนะครับมันจะเป็นการซ่อมแซมตัวเสาที่แตกกระจายออกไปนะฮะให้กลับมาเป็นเสาเหมือนเดิม ต่อมาก็จะมี puzzle ซ้อนต่อก็คือต้องหากล่องไปใส่ที่ตัวเสาอันนี้นะครับโดยเราจะต้องเปลี่ยนพลังงานเป็นสีฟ้าที่แท่นก่อนนะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายตัวกล่องเนี่ยไปใส่ที่เสา พอเปลี่ยนพลังงานเป็นสีฟ้าแล้วก็เล็งไปที่กล่องนะครับแล้วก็นำกล่องเนี่ยเคลื่อนย้ายไปที่ตัวเสานะฮะ เห็นว่าจากตัวอย่างที่ผมทำ puzzle ตัวหีบสีทองเนี่ยมันจะมี puzzle ซ้อนกัน2อันเลยนะฮะ ตัวหีบสีทองผมมาด้านซ้ายแล้วนะครับการเปิดหีบสีทองจะได้ตัว Memory Star ทั้งหมด100ชิ้นเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง puzzle หรือว่าหีบต่างๆในเกม7บาป Origin ลำดับต่อมาเป็น trick ในการฟื้นฟู HP ในเกม7บาป Origin นะครับซึ่งการฟื้นฟูเลือดปกติเนี่ยจะใช้น้ำยาสีเขียวเหล่านี้ในการฟื้นฟูเลือดนะครับซึ่งเราสามารถกด select แล้วก็เซตไปที่ Quick Slot ได้นะครับจะอยู่ที่บริเวณซ้ายล่างหน้าจอ แต่ว่าในการเติมเลือดนอกจากจะเปลืองยาแล้วนะครับ cooldown ก็ค่อนข้างนานด้วยนะฮะ ที่ในการฟื้นฟู HP ก็คือให้เราเปิด World Map ขึ้นมาแล้วก็ดูที่เป็นรูปหัวใจสีเขียวนะครับตรงจุดนั้นมันจะเป็นตัวรูปปั้นที่สามารถฟื้นฟูเลือดกับเราได้นะฮะ แต่ก่อนจะไปฟื้นฟูเลือดนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าในเกมตัว7บาป Origin เนี่ยนะครับหลอดเลือดที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับมันจะแชร์ทุกตัวละครไม่ว่าจะสลับไปที่ตัวละครไหนจะมีเลือดเท่ากันนะครับเนื่องจากว่ามันแชร์เลือดเท่ากันหมดทุกตัวละคร แล้วเดี๋ยวผมลองไปฟื้นฟูเลือดที่ตัวเสาให้ดูนะครับ เห็นว่าเลือดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับแบบฟรีๆเลยไม่ต้องกดยาสีเขียวด้วย แล้วก็เวลาเปลี่ยนตัวละครก็จะมีเลือดเท่ากันหมดเลยนะครับเลือดเต็มหมดแล้ว นอกจากการตี monster ต่างๆในโลก Open World แล้วนะครับเรายังสามารถทำลายต้นไม้เพื่อหาวัตถุดิบไป craft ของได้ด้วยนะครับ ตัวอย่างของการทำลายต้นไม้ก็จะได้ตัว item ที่ชื่อว่า log นะฮะ หรือว่าจะเดินไปเก็บผีเสื้อหรือว่าแมลงต่างๆตามพื้นก็ได้นะครับแมลงบางตัวที่เป็นแบบตัวใหญ่หรือว่า giant นี่นะครับมันจะได้ quest ด้วยนะฮะ แล้วถ้าเราเดินไปที่ริมทะเลสาบก็สามารถตกปลาได้ด้วยนะครับซึ่งก็สมจริงอยู่นะครับจะมีบางตัวที่มาต่อแล้วก็หนีไปนะฮะอาจจะต้องรอสักพักหนึ่งถึงจะมีตัวกินเหยื่อนะฮะ พอปลากินเหยื่อก็จะมีน้ำพุ่งขึ้นมานะครับส่วนตัวเราก็ต้องนั่งคลิกเมาส์นะครับเพื่อทำให้ตัวของเส้นเนี่ยอยู่ในหลอดสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นปลาระดับต่ำๆก็เลยค่อนข้างกดง่ายนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปลาระดับสูงๆเนี่ยจะกดยากกว่านี้นะฮะ นอกจากการหาไม้เก็บแมลงหรือว่าการตกปลาแล้วนะครับ ก็จะมีการตีหินแร่ต่างๆ เพื่อหาแร่แล้วก็ไป craft ของต่างๆได้นะครับ อย่างตัวหินแร่ดำอันนี้ก็จะได้เป็นตัว iron ore นะฮะ นอกจากตัวแร่สีเทาๆดำๆที่ได้ตัว iron ore แล้วนะครับ ก็มีแร่สีเทาๆน้ำเงินน้ำเงินที่ได้ตัวของ Azure Stone ด้วยนะฮะ ที่เป็นแร่ระดับสูงขึ้น โดยทุกอย่างที่เราทำในโลก Open World ไม่ว่าจะเป็นการเดิน quest หรือว่าการเปิดเสาวาร์ปนะครับ จะได้ EXP ที่เรียกว่า World Level นะครับ อย่างตอนนี้ผม World Level 9 นะครับ ถ้าตัวละครมีการอัพ World Level จะได้ตัวของ Star Memory ด้วยนะครับ เอาไว้เปิดกาชาได้ โดยเข้าไปที่เมนู Book of Star นะครับ แล้วก็ไปรับ Star Memory ได้เลยนะครับ ในช่วง Closed Beta จะได้เลเวลละ 300 Star Memory นะครับ Star Memory ที่เราได้จากการเปิดหีบตาม map หรือว่าได้จากการอัพ World Level เนี่ยนะครับ สามารถนำไปเปิดกาชาได้ โดยในช่วง Closed Beta ตู้กาชามี 2 แบบนะครับ ตู้แรกจะเป็นตู้ตัวละครนะครับ จะมีตัวละครระดับ SSR ที่เป็น tier สีทอง แต่ในช่วง Closed Beta กาชายังไม่มีรายละเอียดบอกนะครับว่าแต่ละ tier เนี่ยมีอัตราการออกกี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะมีตัวละครที่เป็น tier สีม่วงนะครับ แล้วก็ในตู้นี้ก็จะมีพวกอาวุธ tier สีม่วงด้วยนะครับ แล้วก็ tier สีฟ้า อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นตู้อาวุธนะครับ ในตู้นี้ก็จะมีอาวุธ tier สีทองระดับ SSR drop ด้วยนะฮะ แล้วก็จะมีตัวละคร tier สีม่วงที่เป็นระดับ SR เนี่ยอยู่ในตู้นี้ด้วย แต่เหมือนกันนะครับทั้ง 2 ตู้ rate ไม่ได้บอกว่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่ได้บอกว่าการันตีที่กี่ roll นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะมีหลุด rate หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเกมสมัยใหม่เนี่ยกาชาไม่ค่อยมีหลุด rate แล้ว เดี๋ยวผมลองสุ่มตู้ตัวละครให้ดู 10 ครั้งนะครับ ก็ใช้ทั้งหมด 3,000 เพชร จากตรงนี้เราจะดูเอฟเฟกต์ได้แล้วนะครับว่าที่เราสุ่มไปทั้งหมด 10 ครั้งเนี่ยได้ตัวละคร tier ไหนบ้าง ซึ่งปรากฏว่ารอบนี้ผมโชคดีได้ทองมา 1 อันนะครับ แล้วก็ได้ตัว SSR มา 1 ตัวเป็นตัวของเดซี่ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นพวกอาวุธต่างๆนะครับ แล้วก็ได้ตัวละคร SR มา 1 ตัวเป็นตัวกิลทันเดอร์ และถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ ถ้าเกิดเราสุ่มกาชาได้ตัวละครที่ซ้ำกันนะครับ สมมติว่าได้ตัวทิสตันซ้ำมาเนี่ยนะฮะ ก็สามารถนำอัพขั้นได้ถึง 10 ขั้นเลยนะครับ มันจะแปลงจากตัวละครที่ซ้ำมาเป็นดาวสีเหลืองนะครับ ส่วนอาวุธที่สุ่มได้จากกาชาก็นำมาใส่ให้กับตัวละครนะครับ ในหนึ่งตัวละครจะใช้อาวุธได้3ประเภทนะครับ อย่างเช่นตัวของทิสตันเนี่ยจะใช้อาวุธได้ทั้งดาบคู่ ดาบใหญ่แล้วก็ดาบยาวนะครับ ซึ่งการปลดล็อกให้ตัวละครใส่อาวุธประเภท 2 กับ 3 ได้เนี่ยนะครับ จะต้องอัพ Mastery ให้ถึงเลเวล 30 ก่อน แล้วก็ใช้ Elite Token เพื่อทำการ Unlock Weapon Mastery นะครับ พอเราปลดล็อก Weapon Mastery โดยการใช้โทเค็นแล้วนะครับ ก็จะมีแบ่งการอัพเป็น 3 ประเภทนะครับ ทิสตันก็สามารถอัพได้ทั้งดาบคู่ ดาบใหญ่แล้วก็ดาบยาว ในหน้า Weapon ก็จะใส่อาวุธประเภท 2 กับ 3 ได้แล้วนะครับ แต่สำหรับใครที่ไม่อยากเอาเพชรไปสุ่มกาชานะครับ ก็สามารถมาเข้าที่ร้านค้า แล้วก็ซื้อของต่างๆได้นะครับ อย่างเช่นซื้อโก ซื้อกุญแจที่เอาไว้รับรางวัลจากการล่าบอส หรือว่าจะซื้อวัตถุดิบสำหรับอัพ mastery ก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีไอเทมหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Potion of Charm นะครับ ที่สามารถนำไปจับ monster ได้นะฮะ พอเราซื้อ Potion มาก็มาใส่ใน Quick Slot นะครับ เวลากดใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เล็งให้โดนตัวของเป้าหมาย ถ้าเกิดเราจับได้มันจะเด้งตัวเล็กๆออกมานะครับ แล้วก็เข้าไปกดรับได้เลย ซึ่งการจับสัตว์ก็จะมีบางตัวที่สามารถนำมาขี่หรือว่าบางตัวสามารถนำมา summon ได้นะฮะ อย่างตัวกระทิงเนี่ยสามารถ setting แล้วก็นำมาขี่แทนหมูฮอกได้นะฮะ แต่ว่ายาจับสัตว์จะมีโอกาสจับไม่ติดด้วยนะครับ ถ้าจับไม่ติดจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะกลายเป็นว่า stun ใส่ตัว monster แทน แล้ว monster ก็จะวิ่งมาโจมตีใส่เรานะฮะ เดี๋ยวให้ดูตอนที่จับ monster ได้สักรอบแล้วกันนะครับ ตอนที่เล็งเนี่ยพยายามให้มันขึ้นสีม่วงที่ตัว monster นะครับ น่าจะชัวร์ที่สุด อย่างตัวนี้เป็นตัว Baby Giant Bird นะครับ เป็นตัวที่สามารถ summon มาอยู่ข้างๆเราได้นะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นกับเพื่อนนะครับ ตัวเกมก็เหมือนจะมีระบบรองรับไว้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเกมมีระบบปาร์ตี้นะครับ ซึ่งจะตั้งปาร์ตี้ได้ทั้งหมด 5 คน แล้วก็น่าจะเข้าโลกเดียวกัน แล้วก็ไปผจญภัยร่วมกันได้นะฮะ และนี่ก็เป็นภาพรวมของเกม 7บาป Origin นะครับ ที่มีแผนจะเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการในวันที่ 28 มกราคม ปี 2026 นี้นะฮะ หวังว่าในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ginger Channel ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ